วันนี้มาฟันมันเด้อ มากับพ่อใหญ่ คนเก่าคนเดิมนี่ เฒ่าแล้วเด้อนี่ เฒ่าแล้วเด้อ
โอ้ย อย่าว่าเฒ่าเถอะ
<laughs> เออ ฟันมัน มื้อนี้เอาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ 10 เท่าไหร่ปู่ 12 ไร่บ่
ไหน นี่นะ มันได้จัก มันจักไร่บุ 10 ไร่
นั่นน่ะ มื้อนี้มาพากันมาฟันมันเด้อจ้า เอาให้แล้วเด้อจ้า จะได้ไปต่อของสาวยุ สาวยุบ่จ้างคนดอก เฮ็ดเอง มันคือบ่ค่อยหัวเนาะ ทางนี้อะ ฟันบ่ยากนี่เนาะ
ฟันง่าย
2 บาท 60 เด้อ ถ้าแป้ง 28 เด้อจ้านี่ ก็พอได้เนาะ 2 บาทกว่า 3 บาทบ่ได้ดอกปีนี้
บ่ได้แล้ว
เบิ่งหัวมันพี่น้อง เท่านี้ละจ้านี่ ที่เห็น หัวบ่ใหญ่จ้ะ ถึงเวลากู้ก็ต้องกู้เนาะ พ่อใหญ่ก็บ่ใส่หมวกมา
อยู่นู่นเด้ ขยำอยู่ก็ โอ้ย ลืมอีกอะ
ไว้เก็บอะ ไว้เก็บหมวกมา
เก็บมาแล้วก็ใส่
เอาหมวกมาให้นะ
มันมายัง
หมวกตัว
ไหน
เนี่ย
บ่เห็น
อยู่ในรถพ่วงนะ มันก็สิส่งมีแปลงอยู่เด้อจ้ะนี่ ฮะ
ตอนบ่ายก็ใส่
ให้เขาดอก เอาฟันเร็วๆ ดู
หัวมันจะใหญ่ๆ
เฮ็ดงานสาเท ฟันเร็วๆ มันสิเอาให้แล้วนี่นะ วางมือเด้ พ่อใหญ่ถีบจักรยานมาวันนี้